สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ทางช่อง
Family
Pennee Channel สำหรับวันนี้นะคะ
Channel.
พวกเราก็จะมารีวิวนี่ค่ะ เป็นเจ้า2ตัวนี้ อันนี้เป็นเครื่องตีแป้งนะคะ หรือว่าผสมแป้งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องทำโดนัทนะคะ จะมี2เพจนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นการทำโดนัทได้ แล้วก็จะเป็นการทำวัฟเฟิลนะคะ2ตัวนี้นะคะ ถือว่าราคาไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็ มีใบรับประกันให้นะคะ คือเราเห็นว่าราคามันไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ว่ามีใบรับประกันให้ก็คิดว่าสามารถที่จะใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามีการรับประกันนะคะ มาการันตีนะคะ ดังนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยนำ เจ้า2เครื่องนี้นะคะ ก็คือมาสาธิตให้ดูนะคะ ในเรื่องของการทำขนมนะคะ ก็จะเป็นโดนัทกับวัฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ ออกมาหน้าตาดีไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของโดนัทของพวกเรานะคะ ก็จะมีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย นมสด นมสดนี่จะเป็นนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ กลิ่นวานิลา เนยอันนี้เราเอาไปละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเข้าไมโครเวฟนะคะ เพื่อที่จะให้ละลายเป็นน้ำนะคะ ไข่ไก่ เกลือนะคะ แล้วก็เป็นลูกเกดหรือว่ากลิ่นผลไม้ต่างๆที่เราชอบนะคะ เป็นท็อปปิ้งของพวกเรานะคะ แล้วก็จะมีผงฟูยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แป้งอเนกประสงค์ก็เช่นกันนะคะ สามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผสมลงไปนะคะ กับผงฟูนะคะ จากนั้นนะคะ เทน้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้าแล้วนะคะ เราก็พักกันไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะนำนมสดมาค่ะ เทลงไปนะคะ ต่อด้วยนะคะ ไข่ไก่ เทลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเนยนะคะ เนยอันนี้เราเอาไปเวฟเรียบร้อยนะคะ จนละลาย หลังจากนั้นเราต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะนำมาใช้งานได้นะคะ ใครไม่มีเนยนะคะ สามารถใช้น้ำมันพืชนะคะ หรือว่าน้ำมันปาล์มนะคะ ที่เรามีอยู่ตามบ้านนะคะ สามารถใช้แทนได้ ส่วนไขอันนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเป็นไขของเนยนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้มันจะได้หอม มันจะเพิ่มความหอมให้กับโดนัทของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ที่เราคนกันไว้เรียบร้อยแล้วลงไปในแป้งนะคะ เทลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็ทำการตีแป้งนะคะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องตีแป้งนะคะ ตีไข่ คือเขารีวิวกันมานะคะ เราก็ดูมาเหมือนกัน คือเขาบอกว่าดีนะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก เราก็เลยลองเอามาใช้งานดูนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้งานจริงกันนะคะ ว่ามันจะดีหรือเปล่านะคะ เราสั่งมาจากทาง Shopee นะคะ ท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งกันเข้าไปทดลองใช้นะคะ เพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากนะคะตีให้เข้ากันนะคะ เครื่องตีของเขาก็แรงใช้ได้นะคะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เนื้อแป้งก็เข้ากันแล้วนะคะ อันนี้หัวตะกร้อของเขานะคะ ถอดออกง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวตั้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวแถมนะคะ มาให้เรานะคะ 3 รูปแบบเลยนะคะ เลือกตามใช้งานได้เลย มีใบรับประกันให้นะคะ ตัวนี้ เครื่องทำโดนัทก็เช่นกันนะคะ มี2เพจนะคะ ตัวนี้คือเขามีเพจมาให้เปลี่ยนด้วยนะคะ สามารถทำโดนัทก็ได้ แล้วก็ทำวัฟเฟิลก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองทำในส่วนของโดนัทก่อนนะคะ ว่าจะออกมาดีไหมนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้น้ำมันทาตัวเครื่องเล็กน้อยนะคะ ทาไปเลย ใช้น้ำมันปาล์มธรรมดานะคะ ทาลงไปในตัวเครื่องเพื่อที่จะทำให้โดนัทของเรานะคะ ร่อนง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ ทาไปค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ถามว่าจริงๆมันก็เป็นเชฟรอนนะคะ ก็คือแต่เราจะทำให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยใช้น้ำมันนะคะ ถามว่าใช้เนยได้ไหม เท่าที่ศึกษามานะคะ เขาแจ้งว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำมันนะคะ ก็คือจะยืดอายุการใช้งานมากกว่าเนยนะคะ อันนี้เราวอร์มเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ลองหยอด ตัวแป้งนะคะ แป้งที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ท็อปปิ้งดูกันบ้างนะคะ ถ้าเราจะใส่ท็อปปิ้งก็เลือกท็อปปิ้งที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เป็นการทดลองเครื่องครั้งแรกนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าออกมาแล้วมันจะสวยหรือว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตา เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน เมื่อได้แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ เมื่อเราตักขนมนะคะ ใส่เตาหมดทุกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ประมาณ 3 นาทีเสร็จแล้วเราก็มาเปิดนะคะ ทำการเปิดดูกันนะคะ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราต้องกลับด้วยนะคะ เพราะเท่าที่ดูมาเขาบอกว่าให้กลับ สีสันก็ใช้ได้นะคะเนี่ย กลับเพื่อให้สีมันเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก3 นาที เมื่อครบ3 นาทีแล้วนะคะ เราก็เปิดนะคะ เพื่อทำการเอาออกจากเตานะคะ ว้าว นี่พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะต่อจากนั้นนะคะ เราก็เปลี่ยนเพจนะคะ เราลองมาทำบัฟเฟิลกันดูบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ทาไปที่แบบพิมพ์ก่อนนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ แบบพิมพ์หรือว่าเพจของเรานะคะ จะได้มี การร่อนนะคะ ออกจากขนม ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็เติมไส้นะคะ ใส่ไส้ตามที่เราชอบนะคะ หากเรากินเองเราก็จะใส่เยอะตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะทำขายนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องดูต้นทุนนะคะ ที่เราซื้อมา ว่ามันจะคุ้มกับสิ่งที่เราใส่เข้าไปหรือเปล่านะคะ ตักใส่ให้เต็มเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อครบ3นาทีเราก็เปิดดูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้แป้งหมดนะคะ ก็เลยเหลือที่ว่างอยู่1ช่อง เราก็ทำการกลับนะคะ กับตัวบัฟเฟิลของเรา ติดกันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราสามารถ ตัดออกได้นะคะ ให้เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็เปิดออกนะคะ ทำการเอาออกจากเตานะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโดนัทแล้วก็บัฟเฟิลของพวกเรานะคะ ก็ ถือว่า ทำกันออกมาได้หน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นการทำครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ น้ำอิงชิมอะไรดี
ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ
อันนี้เป็นลูกเกดนะคะ ของน้ำอิงก็จะเป็นผลไม้รวมนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ แป้งก็นุ่มดีนะคะ ส่วนบัฟเฟิลนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ เป็นรูปหัวใจนะคะ นี่ แล้วแต่นะคะว่าเราจะใส่รสชาติอะไรลงไปนะคะ อาจจะเป็นลูกเกดหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ ถามว่ารสชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะคะ เพราะว่ามันใช้แป้งตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนเพจของ เครื่องทำโดนัทให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะ
กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย